ฉันมีเพียงหยดน้ำตา ที่มันรินไหลออกมา เหตุมันคงเป็นเพราะเธอทำฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันไม่มีให้แม้ชา เจ็บเพียงในมันลึกจนปานจะขาดใจ ฉันจะทำ ให้รอตรงนี้ วันนี้หน้าตาเศร้าจัง หน้าตาไม่ได้เศร้าเขาแค่เขียนเขาขีดตรงนี้เฉยๆมันก็เลยเหมือนหน้าเศร้าเหรอ <laughs> รอดูวันที่11เจอกันครับผม ที่บอกวัน
ฉันจาก เธอไม่ได้
เจ็บหัวหัวไปชนอันนั้นมา เขาเรียกอะไรไม่รู้
ทิ้งเธอในอดีตมองที่ฉัน ฉันขอแค่เพียง แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ
เราจะบอกรักกัน
ในทุกๆ
เหมือนนักร้องญี่ปุ่น
เพลง
พี่คือคนที่สองที่บอกว่าเหมือนนักร้องญี่ปุ่นพี่ตีบอกเป็นคนแรก
ใจของเรา
เหมือนนักร้องญี่ปุ่น
แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันอยู่ในทุกๆคืนผ่านหมู่ดาว ที่ร้อยเรียง จากใจของฉัน Oh, just stand with me. Oh, baby, down with me. I just
แต่ตอนนี้หัวมันโนเพราะว่าไปชนป้าย
baby, want you down with me.
11ขออะไรนะเมื่อกี้11ขอเพลงเร็วนะน้องปาย แก้ง่วง ได้เสมอ
เธอต้องการ
จนลอยนวลอันนี้คือเสียงเพลงจากพี่ๆวงจนลอยนวลครับ
ที่ไม่เหมือนในวันวานที่เธอ ผ่านมา โปรดมองที่ฉัน และลืมไปในทุกๆสิ่ง
เดี๋ยว ให้ดูนิดหน่อย
ที่ทิ้งเธอในอดีตมองที่ฉัน ฉันขอแค่เพียง
แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะน้ำแข็งมันประคบไม่น่าจะทันครับเพราะว่ามันนานแล้ว
ผ่านบทเพลง ที่ร้อยเรียง
ซ้อมกับวงพรุ่งนี้ครับ
แค่เป็นำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านหมู่ดาว
วงที่กินเก่งขนาดนี้เขาเป็นวงของคุณนะครับ
ที่ร้อยเรียง จากใจของเธอ Oh, just stand with me. Oh, baby, stand with me. I just wanna dance with you. Oh, baby, won't you dance with me?
กินให้อิ่ม สวัสดีครับ สวัสดี 5,200 ท่านด้วย แวะมาอวดรูปนิดนึงเฉยๆ อยากจะไปอาบน้ำแล้ว
Just stand with me.
สวัสดีทุกท่าน นักร้องญี่ปุ่นยังไง ดูแลกับแม่ ดูแลกับแม่
เพลงเก่าๆสักหนึ่งเพลงนะ
ลูกแม่ที่หล่อขนาดนี้ เขามีคนเดียวนะครับ หัวมันปูดแน่เลย เปิดออกมาแล้วเป็นเลือดซะแล้วเนาะก็จะตกใจ
อยากจะลืม เรื่องราว
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเช็ดเครื่องสำอางออก แล้วเราก็จะไปอาบน้ำนอนสักพักนี่แหละ
เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิด
จะไม่คิด
ถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานหากเราไม่คิดถึงใครไกล เราก็คงจะลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร
ไหนนี่รอยแท็กทูมันยังไม่ออกสีเลยทุกคนดูดิ นี่คือรอยแท็กทูมันไม่ออก
คงไม่ยากเย็น
แต่ตอนนี้เนี่ย ถ้ามันออกวันนี้มันจะเท่เลย
ถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
เดือนหน้าเจอกันหาดใหญ่อ๋อเจอกันครับ แค่อยากมาไลฟ์เฉยๆอยากดูตัวเองในโทนสีเขียว ว่าเป็นยังไง
ลืม ใครสักคนที่ทำให้เราเหงา ใครสักคนที่ยังคงทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังต้องเสียใจ
อ่านข้างคุยแล้วสักพักเดี๋ยวเราจะ หันถ้าอ่านข้างหล่อสักพักเราจะหันแต่ข้างคุยกับเธอ แต่มาสนุกไหมสนุกมากครับวันนี้มีประชุมกับพี่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีพูดคุยกับพี่ๆทีมงาน Believe แล้วก็ ตกบ่ายมาแล้วก็ไปถ่ายงาน ถ่ายฟอร์มวงใหม่ ที่จริงเราจะถ่ายนานแล้ววงอ่ะแต่เนื่องด้วยโลโก้มันยังไม่เสร็จทุกอย่างมันยังไม่โอเคพร้อมเดี๋ยววันที่11จะมาเจอพวกเราทุกคนอีกลุคหนึ่งที่ไม่ใช่ลุคนี้ไม่ใช่แบบเวอร์ชันนี้ครับ วันนี้แม่เป็น costume ตามจริงแม่เป็นคนพาไปเลือกเสื้อเลือกชุดเลือกทุกอย่าง ที่เราไปใช้ถ่าย
มันก็แค่เรื่องเมื่อวานมันคงไม่ยากเย็นเท่าไร
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนสวัสดีปีใหม่แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วย 6,500 ท่านอยู่กับผมป๊ายปายโอริโอ้ครับ ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับวงใหม่ของป๊ายปาย ที่มีชื่อว่า CNP on the last on the last ที่ หมายความว่าความทรงจำครั้งสุดท้ายแต่พวกเราไม่ใช่ความทรงจำครั้งสุดท้าย แต่มันคือการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของเรา ทำทุกๆวันทุกๆที่ให้เหมือนวันสุดท้าย มีความสุขเยอะๆเช่นเดียวกัน ดอกไม้บอกฤดูกาลลมหน้าหนาว ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีขอบคุณครับ
โอบกอดฉัน
อันนี้กระดูกกระดิกหัวเยอะไม่ค่อยได้เลย ถ้าจะหัวจะหนู
แววตา
คนที่ปึกขนาดนี้
ฉัน
คนที่เดินชนป้ายแบบโง่ๆขนาดนี้เขาเป็นของคุณนะครับ
แค่มีเรา เรื่องวันนั้น
ไม่เป็นไรครับ คิดถึงทุกคนเฉยๆก็เลยแวะมาทักทาย ใน ไม่ใช่ ในแอปพลิเคชัน TikTok ขอบคุณรถไฟด้วยนะครับ ขอบคุณพี่บีบีด้วย ขอบคุณทุกคนครับ โอ้โห รถไฟมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้รถไฟมาเรื่อยๆ โอ้โห พี่ปันที่รักของบายบาย ขอบคุณครับ คงสวยงามอยู่เช่นเดิมแม้มันจะเหลือแค่เพียงร่องรอยจางๆรอยจูบเธอยังประทับลง อยากเห็นสิงโตคืออะไร ดังแผล
ที่ช่วยเตือนว่า
เดี๋ยว11จะไปช่วยร้องเพลงมานะ เดี๋ยวจะไป playlist เพลงไว้ให้นะว่าร้องเพลงอะไรบ้าง จะได้ไม่ตื่นเต้นเวลาเราร้อง
และจบด้วยน้ำตาอีกครั้ง หากต้องย้อนไป ลบทุกสิ่ง อาจ
ไม่เข้าใจ11อยากให้ร้องเพลงอะไรอ่ะ ขอมาได้เลยนะ แต่เราไม่ร้องหรอกขี้เกียจ
และความรัก
แค่จะเอาโลโก้ของพวกเราไปโชว์ทุกคนเฉยๆว่าเป็นโลโก้ยังไง
ให้มันเป็นรอยแผล เก่าเก็บเรื่องราวเธอไว้
โลโก้น้องชงเป็นคนออกแบบช่วยครับผม มันจะเป็นคำว่า CNP ผสมกับ on the last ที่อยู่ในอก คงสวยงามอยู่เช่นเดิมแม้มัน รอยจางจาง พรุ่งนี้มีซ้อมดนตรีครับ ก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆเวที ต่อไปนี้จะจริงจังจอมแก่น <laughs> จะจริงจัง มากๆแล้ว แต่ทุกครั้งก็จริงจังแหละ แต่นี่จะจริงจังจริงจังจอมแก่นเยอะๆ <laughs> ต่อให้เริ่มใหม่ จบด้วยน้ำตาอีกครั้ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ แล้วก็ฝากซื้อและ stream ในทุกๆงานคอนเสิร์ตด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปหน้างาน อยากส่งกำลังใจให้กับเราก็สามารถอุดหนุน live stream ได้นะครับ รักและคิดถึงทุกคนเสมอนะ ได้มาทักทาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวต้องไปล้างหน้าแล้ว บ๊ายบาย